ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาแล้วคุณลุงแล้วก็คุณพี่ทุกท่านครับผม สวัสดีทุกท่านครับผมก็ อันนี้ เพิ่งตื่น <laughs> พอดีผมเป็นไข้มีฝนตกมาด้วย เดี๋ยวมาถ่ายแบบนี้ให้ดูนะครับผมก็ขอบคุณคุณพี่ทุกท่านด้วยครับผมขอบคุณมากครับผม อันนี้ชมที่เราจะเสียบกิ่งเยอะๆนะหมายถึงว่างานเยอะๆอันนี้ไม่ใช่แฟนซีนะผมไม่นิยมเสียบแฟนซีเพราะว่าผมไม่มีเวลาเสียบแฟนซีเพราะว่าเสียบแฟนซีจะใช้กิ่งหลายๆตัวแล้วก็ กิ่งพันธุ์ไม่ค่อยมีก็เลยเอาแบบที่เดียวเลย การเสียบแบบนี้ให้ติดนะครับผมหนึ่งเราก็ต้องให้ลำต้นชวนชมเราที่สมบูรณ์แล้วก็กิ่งพันธุ์สมบูรณ์จะเสียบได้ติดได้สวยแบบนี้นะครับผมเราต้องเลือกกิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์ มาเสียบแล้วก็ตอพันธุ์กิ่งก็สมบูรณ์ไปด้วย หลังจากเสียบเสร็จแบบนี้อันนี้เราต้องให้น้ำทุกวันเลยนะให้เช้าให้เย็นเลยการให้น้ำทุกวันเช้าเย็นชวนชมเราจับ กิ่งเดินได้ไวแล้วก็กิ่งโตกิ่งอวบกิ่งสวยครับผมก็อย่าไปหยุดให้น้ำนะต้องให้น้ำเช้าเย็นเลยครับผม อันนี้ก็เตรียมไว้สี่ห้าต้นน่าจะ ทำการผ่าริมเสียบกิ่งแม่พันธุ์อีกชุดหนึ่ง ครับผมก็ <laughs> ไม่เป็นไรมากครับผม ประมาณนี้นะประมาณนี้นะว่าพูดให้เข้าใจว่าการเสียบเราก็ต้องหากิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์แล้วก็น้ำอย่าขาดนะให้น้ำบ่อยๆจนชมเราจะได้งามครับผม ก็ขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณ ก็มีข้อสงสัยอะไรก็ถามเข้ามาทางไลน์ได้หรือจะโทรมาได้ครับผมขอบคุณมากขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ